สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับกับพวงมาลัยแม่บีร้อยเอ็ดนี่ได้มือเสี่ยบี้เองครับ พ่อฮักสุรินทร์วันนี้ 45,000 นะพวงนี้ แม่พิมพ์อิงแลนด์ยอดนี้ก็ 2,500 อันนี้ก็พวงละพัน พวงละ 500
โอ้มายืน
เกินยังคืน เกินยังคืน
มันคือไก่หน่อยแท้
อีหยังไกลหน่อย
ขนทั้งหลังแม่ แม่ มันคือไก่หน่อยเขายอมสีแม่ตัวละ5 บาท
เบิ่งขนไก่หน่อยนะ
เขาเจ้าว่าเป็นไงอย่าพาไปเสียด้วยลูกบางเทีเขาเจ้าเขาโน่นไปยังคนตัวลูกซื่อ
พ่อกินน้ำตัวหลาเมื่อวานน่ะ
ฮะ
เมื่อวานน่ะหลากินนั่นกินมือพ่อ
ป้ามันคืองามแต่ว่า ปุลุยเท คือปุลุยเท ลูกสาวก็ปุลุยเท เป็นไงเอ้ยบ่ได้สร้างมาใหม่จังหน้าให้เนาะ เออโอ้ยงามเนาะงามเนาะ
ไห้พ่ออย่าพ่อ
โอ้ย
ไปแล้ว ญาติพี่น้อง
ลูกไก่ลูกเฮงๆปังๆวันนี้ก็สวยไปอีกรูปแบบนึง
สวยแบบเจ้าสาวเลยวันเนี้ย
สวยแบบไหน สวยแบบเจ้าสาว
ลูกไผ่เจ้าของฟาร์มไข่มุก
ใส่
มีไข่มุกซุมือ สังเกตด้วยจ้าพี่เป่าแล้วมีไข่มุกซุมือ
มันมีท้องใส่เขานอกกับใส่ไข่มุกขลา
อย่าบอกไป เราก็ไม่มี
จ้ะ สู้ๆ
ไปจ้าพ่อออกมาที่ไหน
900,000แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ล้านนะจ๊ะ 900,000ไปแล้ว
อันลืมกระเป๋าไว้แล้วไปท่องคาถามันเลยไม่หาย แต่แนวน่ารักน่ารัก
เอาอันนี้คุณแม่ฝากมาให้ คุณแม่ FC ฝากมาให้
ไปไปลูกไป
บายบาย see you again tomorrow.
ได้กินยังบอก กินคุยคุยยังบอก
กินผักขาไหม มันใส่น้ำหอมยังเหรอ
ยังผักขาเป็นสับสาบสับสับสาบจะได้
เบิ่งคนมันเป็นรอยมันเดียว มันเป็นรอย
ยังไหว
ครับยังไหนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอีนี่มันเป็นเอกตาย
แสดงว่าเขาสวย เขาสวยเขาหอม
พอแล้ว
เป็นสาวว่ะพี่เปา
สาวอาลาเลยครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ก็เป็นสาวขึ้นแล้ว
อ่า
หนูเป็นสาวแล้วสองแหมก็ยังยุ่ยยาดเยอะแหมหนูเป็นสาวแล้วสอง
เป็นสาวแล้วแต่ว่าสูง
ใส่รองเท้า
แล้วก็สูง
ข้างบนก่อน
พี่หมอน
เจอกันหน้าเวที
เห็นอุ๋งอิ๋งแต่งหน้าแล้วก็อยากแต่งหน้านำอุ๋งอิ๋งแล้วล่ะ
เนี่ย
โอ้ย
แม่เดียว
พี่เปามาขอลายเซ็น
โอ้มุงยิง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 
ก็จะแต่งหน้าไปหาแฟน แต่งหน้าไปหาแฟน แม่พี่บัวจัดการแม่
ใส่รองเท้าแล้วจ้า
เพื่อนเนี่ย
ไป
มาทางนี้ครับ มาแล้วล่ะวันนี้ได้ต้องตอบ มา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  มามานี่มา
บ่เพื่อนเหรอ อะไรเป็นอะไรไม่ดี
ไม่มีจะไปโหลดไวไฟอยู่ ไปเครื่องผ่านยางไป ไกลบ่ ต้องไปแต่งหน้าขึ้นศาลหนึ่งอีก
ลูกมันคุยได้ลูก มันคุยได้ลูก
ของแท้ ดากแท้ได้ดิ เหรอ ดากปลอม ที่นี่บอกไม่ใช่ของ
หยิบอยู่หยิบอยู่ ดากน้ำแหลมมากอ๋อ
ดากปลอม ของแท้ ดากปลอม โอ๊ยตกดาก ดากปลอม พ่อบอกว่าใส่เกือบไล่หนี
เออไล่หนีเลยน่ารัก ไม่ขานี่นอนเอาไว้นี่ ไม่ครับ เรื่องของ มาหอดปีกครับไปเรียนเรื่องนี้
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยพี่น้องเด้อมืออื่นน่ะเด้อ วันที่15 16 17ครับฝากซื้อบัตรเด้อ ศิลปินรับเชิญไอแมนมณีวรรณครับ บวกกับพี่นุ่งดำดง กับองค์หญิงรัตนาพร ลูกสาวสวยมื้อนี้ แต่งหน้าออกมาคือ เจ้าสาวเลย สวยจ้ะ เออ แต่งหน้าออกมาคือเจ้าสาวเลยมื้อนี้
ไปเอาด้วยสวย ชุดใหม่ล่าสุดเล่นบอมือไหนเห็นเขาอีกท้ายคลิปอยู่
คนหลาย เยอะมาก ป้าเดี๋ยวนี้พ่อ พ่อป้าหัวขึ้นแล้ว นี่ว่ามา
<laughs> รอขึ้นแล้วครับ
ไม่พี่ปอมแปม
มาแล้วลิฟต์มาแล้ว
มาแล้ว
ไม่พี่ปอมแปมไง ใช่เหรอ แล้วมันใส่ยังไง แม่อยู่ไหนแม่ปอ
อายุแถวนี้
มาแล้ว มาแล้วครับ ลูกสาวเตรียมขึ้นแล้วมาเนี่ย อ้าว
แม่ปอ
อ้าว ขึ้นเลยลูก
บอนอนอยู่เปห้องใส่เลย
อึ๊บ
เว้ยไม่นี่กูเหรอเด้อนี่เด้อ
อ้าวคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับส่งลูกสาวขึ้นเวทีแล้ว ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ